สวัสดีปอแม่พี่น้องผู้ลาวเฮา มณีบ่าวเอบ้านแหลมกระเจ้าจังหวัดนครปฐม อ่าได้จัดเอ็ดวิดีโอบทฝึกขับสายแป๊ง โดยบทฝึกนี้มีจุดประสงค์ที่ต้องการเฮา เพลงขับสายแป๊งของผู้ Taidam เฮา มีการเผยแพร่ในวงกว้างมากขึ้น ก็เลยจัดเอ็ดเป็นบทขับ สั้นๆคอร์ดหนึ่งเป็นความขับตันจู้ตันมาก ก็มีการพิมพ์ตัวอักษรแล้วก็เริ่มโดยการอ่าน เขาฟังก่อนแล้วก็เป็นการคับนำ ก็หวังว่า บทฝึกนี้อาจที่จอยเห่า ผู้ที่อยากที่ฝึกครับ ได้หันมาสนเจ้าแล้วก็เข้าเจ้า ในการคับมากขึ้น เสียงของ บ่าวแหลมต้องก็ไม่ค่อยดีแต่ยะจะเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์เผยแผ่ บทขับสายแป๊งนี่เลก็ผิดพลาดประการเล่าก่อสอสมาอภัยปอแม่พี่น้องจูผู้จูก้นไว้แอเนอร์ คราวนี้เขาก็จะมาฝึกอ่านกันก่อนที่จะคับเลย แป้งหน้าไก่เมืองเยอะเสืองมากแป้งหน้า หักเอาข่อยแลเนอหักเอาหาแอเนอ หักเอาข่อยสังตอมิดงานาหักเอาหาสังตอมิดเข่า หักเอาเน่ามิ่งซ่อน ซักต่อย้ายยั่วเบาปี สาวไก่เมืองหาหน้าเจ้าดีลาหาที่นำเมื่อเป็นปีเกิงนอง แนวของเกิงหมวงกวงเจ้าแป๊กมีเครือมาสอนบ่เล อันหาที่อ่อนยอจูแล้วเมื่ออยู่กินน้ำ จูกวงบานใจห้าบ่อสวนต่อเสือง จูกวงเมืองตนใจห้าบ่อสวนมวนตาน จูนอบานเจิงนีหาจังสวนมวนน้ำแต่เลไก่เมืองห้าเยอ เสืองมากแป้งจังอ่อมแห้งอ่อมแห้งล้อถ่า หัวเจ้าว่างอยู่ล่าแล้วอยู่เปียวก้นเดียว บ่มีเผาเหลียวตาผอก้อยเป็นเนา หาจังใดมาเถ่าอยู่ล่าเจินแก่หามปานบ่มีเผาขานอาสามาปะโล้มจ่าเวา ถ้าบ่ได้เน่าแม่นี่แล้วจีบ่เอายิงอื่นมาแก้มสังละเนื้อไก่เมืองเยอ บ่าวตนใจหาหนายาจีมาอยู่หอยป่านหางแตนยาจีมาอยู่แขวนป่านหางเพิงย่านแต่หลาจีเนิงแล้วไปตั้งอื่นเสียหาละบ่อสายแป้งหาเย้ยเอ่ยหา อ่ะคราวนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาก่อนจะมาฝึกขับกันหลังจากที่เฮาได้อ่านฮูว่ากรรมแต่ละกรรมอ้อเสียงประมาณเราเลย เจอครับเนี่ยเขาจะขึ้นแป้งหนาไอ้ตรงแป้งหนาเนี่ยเขาจะขึ้นเสียงสูงก่อนก็แป้งหนา ไก่เมืองเยอะอันนี้คือว่าเขาจะขึ้นเสียงเป็นการเอินเสียงแล้วก็เขาเขาสามารถที่จะ ถอดเสียงเยอะเสียงใดหลังจากนั้นเองเดี๋ยวก็จะขับช้าๆก่อน แล้วพอบอกใคร ขับได้ คลองแล้วเลยก็อาจจะกระชันเสียงหรือ จะเสาลูกลูกเล่นก็ได้ หันหันหันความครับเลย ยกตัวอย่างเลยแป้งหน้าไก่เมืองเยอะเสียงมากแป้งหน้าโอ้ยหักเอาคอยแอเนอหักเอาหาแอเนอหักเอาคอยสร้างต่อมีดงานหักเอาหาสร้างต่อมีดเข่า หากเอาเน่ามิ่งซ้อนและสร้างต่อยายุเบาปี ประมาณนี้ แล้วแต่ว่าเขาจะกระชันเสียงตรงเราแล้วก็เยอะเสียงตรงเรา ก็มาเริ่มครับกันเลยพี่น้อง แป้งหน้าไก่เมืองเย้ยเสียงมากแป้งหน้า หากเอาคอยแลเนอหากเอาหาแอเนอหากเอาคอยสร้างต่อมีดงานหากเอาหาสร้างต่อมีดเข่า หากเอาเน่ามิ่งซ้อน สากต่อยายุเบาปี สาวไก่เมืองหาหน้าเจ้าดีและหาที่นาเมื่อเป็นปีเกิงนอง แนวของเกิงม่วง ขวงเจ้าแปงมีคือมาสอนบอเล อาณาที่อ่อนยอจู แล้วมืออยู่กินน้ำจูกวงบ้านใจหาบอส่วนต่อเสือง จูกวงเมืองตนใจหาบอสวนมวนตาล จูกวงบ้านเจิงนี้ หาจังสวนมวนน้ำแต่เลไก่เมืองหาเยย เสืองมากแปงจังออมแหงออมแหงลอท่า หัวเจ้าว่างอยู่ลาและอยู่เปียวคนเดียว บ่มีเผาเหลียวตาพอก้อยเป็นหนาว หาจังได้เท่าอยู่ลาจนแก่หามปาน บ่มีเผาขานาซาเลมาปาโลมจาวาว ถ้าบ่ได้เน่าแม่นี้ แล้วจีบ่เอาหญิงอื่นมาแก้มสั่งละเนอไก่เมืองเยอบ่าวตนใจหานา ยาที่มาอยู่หอยป่านหางแตน ยาที่มาอยู่แขวนปานหางเพิงย่านแต่ลาจีเนิง แล้วไปต่างอื่นเสียหาละบ่สายแปงเยยหา